เจ็ดเรื่องจริงโอมคณิน ประวัติพระเอกสุดปังช่องสาม จากละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัวที่โกยเรตติ้งพุ่งแรงสูงถึง หกจุดสี่ กันเลยทีเดียว ส่งให้คู่พระนางโอมพริมขึ้นแท่นพระนางสุดปังช่องสามเป็นที่เรียบร้อย สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับพระเอกคนนี้ให้มากขึ้นกันครับ เรื่องที่หนึ่งประวัติส่วนตัว ชื่อจริงคณิน สแตนลีย์ ชื่อเล่นโอม เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย เป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร อาชีพนักแสดงนายแบบ ปีที่แสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน สังกัดช่องสาม เรื่องที่สองด้านการศึกษา โอมคณินจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาแลนด์สเคป จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องที่สาม จุดเริ่มต้นเข้าสู่วงการ โอมคณินเข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงที่เรียนอยู่ชั้นปีที่สองจากการประกวดหนุ่มคลีโอเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากนั้นก็มีผลงานออกมามากมายหลายอย่าง อาทิเช่น ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ถ่ายแบบโฆษณา เป็นต้น และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอมคณินก็ได้มีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องรักแรกกระแทกจิ้น โดยรับบทเป็นอันหยอง เรื่องที่สี่ ผลงานแจ้งเกิดที่ทำให้เป็นที่รู้จัก โอมคณินได้มีผลงานละครเรื่องแรกในเรื่องคุณชายรณพี กับบทพ่อเลี้ยงอดุลเจิมสิริในวัยหนุ่ม และเรื่องนางร้ายสายลับในฐานะรับเชิญ ส่วนเรื่องที่ทำให้ชื่อของโอมคณินเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั้น มาจากละครเรื่องทองเนื้อเก้า โดยรับบทเป็นอภิชาติตอนโต โดยหลังจากละครเรื่องนี้ได้จบลง โอมคณินได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในสังคมออนไลน์ เรื่องที่ห้าผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก บทบาทอภิชาติจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บทบาทสัตวรรษจากเรื่องไฟล้างไฟในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บทบาทคุณชายน้อยเทวินจากเรื่องท่านชายกำมะลอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บทบาทธาดาจากเรื่องตะวันยอแสงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บทบาทเวหาจากซีรีส์ลูกผู้ชายภูผา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บทบาทกบจากเรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และบทบาทไตรวิชจากละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องที่หก ชื่นชอบศิลปะการวาดรูป โอมคณินมีความชื่นชอบด้านศิลปะเอามากๆ โดยเฉพาะทางด้านการวาดรูป การดีไซน์ โดยชื่นชอบมาตั้งแต่ตอนที่เรียนมัธยมปลาย นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกเรียนทางด้านสถาปัตย์ในสาขาแลนด์สเคปที่จุฬานั่นเอง เรื่องที่เจ็ด ขึ้นแท่นพระเอกสุดปังช่องสามจากสะใภ้เจ้าสัว จบไปแล้วสำหรับละครเรื่องสะใภ้เจ้าสัว ที่ต้องบอกได้เลยว่ามาถูกที่ถูกเวลา เป็นละครเรียกเสียงฮาจากค่ายดีวันทีวีโดยผู้จัดพี่น้องพรสุดาที่ได้จับเอาพระนางเคมีคู่ใหม่โอมคณินมาประกบคู่กับความน่ารักใสๆกับพริมพริมา ซึ่งโกยเรตติ้งรวมใน อี พี ยี่สิบหก สูงถึง หกจุดสี่ กันเลยทีเดียวซึ่งงานนี้นอกจากเรตติ้งจะดีแล้วคู่พระนางอย่างพริมโอมก็ยังเปิดตัวขึ้นแท่นพระนางเนื้อหอมเรตติ้งสูงเคมีเข้ากันดีๆอีกด้วย